ครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับครูอาร์มที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับนี่มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับว่าลุงเอกนะครับพี่ชายผมเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังครับว่าในคลิปนี้ไปเบิ่งครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับ ลุงเอกเราสิเฮ็ดหยังนะครับ ตอนนี้นะครับก็ประวัติของลุงเอกง่ายๆครับ
อืม
มีผู้ติดตามด้วยครับก็โอ้ถือว่าหลายพันคนของเราคือกันเลยครับนี่ มื้อนี้มาเบิ่งครับลุงเอกครับ ปาด บักเผาหรือฟาบักเผาเฮ็ดหยังเนาะครับลุงเอกครับมื้อนี้ครับ
อ่า แกงหอย
เฮ็ดแกงหอยครับหอยหยังครับมื้อนี้ครับ
หอยจูบบ้านเฮานี่แหละ
หอยจูบนะครับไผบ่ฮู้จักหอยจูบก็ไปค้นเบิ่งใน Google นะครับ วิธีการ ผ่าบักเผานี่ต้องเริ่มจากตัดหม้องใดก่อนลุงเอกนี่
สูตรมันนี่แหละ
อ๋อเขาบอกว่าผ่าดากมันก่อนครับผ่าดาก มาเบิ่งครับบักเผานี่ต้องเป็นบักเผาแก่ส่ำใดอ่อนส่ำใดครับลุงเอกครับ
แก่จัด
แก่จัดเด้อครับผม
เปลือกจะออกสีเทา
ออกสีเทาๆเด้อครับผม
ๆเสาะข้าง
เขาว่าแห้งแก่จัดแห้งมันนี่แม่นบ่ครับลุงเอก
เออ
อ๋อ
คนแก่เขาพาเว้ามา
ครับ แม่นครับเบิ่งครับ วิธีการนะครับของลุงเอกนะครับ ใครบ่เคยเห็นนะครับ ว่าผ่าจังไดครับ เด็กสมัยใหม่อาจบ่เคยเห็นครับ
โอ้คลิปนี้อาจจะลามคืออะไรเนี่ย
ตะกี้แต่ก่อนครับ เบิ่งครับ
เทคนิคการผ่ามะพร้าว
เทคนิคการผ่าของเพิ่นครับ ก็นะครับ เน็ตไอดอลครับผมคนติดตามในช่อง YouTube นะครับ
คุณเองเขาผ่ามะพร้าวใช้เวลาไม่ถึงนาที
แม่นครับ
ก็ได้5 ลูก10 ลูกแล้ว
ตอนนี้ครับโอ้ครับเราต้องใส่ความระมัดระวังหลายนะครับลุงเอกครับนี่ในการผ่าในการเซาะนะครับ
แต่เราลูกเดียว
เบิ่งนะครับ สเต็ปการผ่าของลุงเอกครับ
ใช้เวลานาน
โอ้ครับ ถือว่ายากยากยากครับ สมัยเดี๋ยวนี้ ที่ผ่าแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือเป็นจังไดคือไอ้เหล็กงัดแม่นบ่ครับลุงเอก
อืม
อ๋อ เบิ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังผ่านไปนะครับ ประมาณ1 นาทีเองครับ เบิ่งสิแล้วแล้วครับลุงเอกครับ ความชำนาญนะครับ ก็ถือว่าอยากให้น้องๆนะครับรุ่นหลังได้เห็นได้ฮู้นะครับ เวลาปอกบักพร้าวนะครับ เวลาไอ้
การผ่ามะพร้าววิธีโบราณ
ครับวิธีโบราณครับตะกี้ นะครับ
โอ้อามต้องอัดคลิปการผ่ามะพร้าววิธีโบราณนะ
อ๋อ ครับเบิ่งนะครับ
เผื่อจะทำให้คนน่าสนใจขึ้น
เบิ่งโอ้ นะครับ
เผื่อคำว่าโบราณปุ๊บทุกคนเขาอยากรู้นะ
ยิ่งแก่ยิ่งมันเพิ่นว่าครับ เบิ่งนะกำลังลุงเอก ยังสุดยอด
เทคนิคการผ่า
ใส่ได้แล้วครับ เบิ่ง
มะพร้าวสูตรโบราณเด้อแนะนำ
เบิ่งครับ
เผื่อคลิปนี้ได้
นะครับ เบิ่งครับ ลุงเอกแนะนำครับว่าตั้งหัวข้อการผ่าบักพร้าวสูตรโบราณครับ
อืม
นะครับ มื้อนี้ขอ พากย์คลิปเป็นภาษาถิ่นนะครับผมภาษาลาวครับ
กลัวคอมเมนต์เขาด่าอยู่
ครับผม
มันโบราณตรงไหนของมันวะ
<laughs> ก็มาเบิ่งครับ อย่างหน่อยครับ เด็กสมัยนี้เกิดมาก็ เฮ็ดบ่เป็นละกันนะครับ เพราะว่าบักพร้าวบ้านเฮามันหายากครับ แต่กี้แต่ก่อนมาผู้เฒ่าผู้แก่เขาปลูกหลายไว้ในสวนหลังบ้านหรือข้างบ้านจั่งซี้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เฮ็ดนะครับ เกี่ยวกับกับข้าวกับปลาครับ ของหวานนะครับ เนี่ย เบิ่งครับ มีการเอาบักพร้าวอีกหน่วยหนึ่งมาฮองครับ เนี่ยครับ เบิ่ง เพื่อว่าให้มันสูงนะครับ อันนี้ก็คือแบบขัดให้มันเกลี้ยงเกลาแม่นบ่ครับลูกเอก บ่ให้แบบว่าเฮาเวลาไปขูดแล้วขุยข้างๆ มันตกใส่ไอ้เนื้อที่เฮาขูดนะครับ มันสิบ่งาม มันบ่ขาว ครับผม เบิ่งครับลุงเอกครับ น่ะ ขัดให้มันงามครับ ก็ถามว่าแบบว่านะครับ เนื้อมันสิหลายบ่ <laughs> อันนี้ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันนะครับ ต้องให้ลุงเอนะครับ ขัดให้มันเกลี้ยงเกลาซะก่อน เดี๋ยวเฮาสิได้ผ่าเบิ่งเนื้อข้างในครับว่า แต่ว่ากะโหลกกะลาก็เต็มไม้เต็มมืออยู่ครับ ถ้าเป็นไซส์นี่ก็ประมาณสัก 400 ซีซี 500 ซีซีเนี่ย ปูนนะ เดี๋ยวติดเรท <laughs> คิดถึงอย่างน้อครับเนี่ย <laughs> โอ้ ครับ
ไปแล้วนะ
นะครับ ลุงเอกเดี๋ยวผ่าก่อนครับ ผ่าครึ่ง ผ่าเบิ่งก่อน
ทางนู้นต่อ
โอ้ ครับ ครับ นี่นะครับ มะพร้าวนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะครับ นะครับผม เดี๋ยวสิผ่าเบิ่งเนื้อข้างในมันว่าหนาบ่นะครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิทำการผ่าเบิ่งก่อนครับ